นี่คือ 5 ความเสี่ยงนะครับในการฝากไว้บน Exchange จดกันไปเลยนะครับ 1. บัญชีเทรดถูกแฮ็กโดยตรง นะครับหลายคนบอกเฮ้ย Bitcoin โดนแฮ็กโดนแฮ็ก เปล่าจริงๆ Bitcoin มันไม่เคยโดนแฮ็ก Blockchain มันไม่เคยโดนแฮ็ก แต่ไอ้ที่มันโดนแฮ็กอะมันคือข้อที่ 1 บัญชีเทรด ถูกแฮ็กโดยตรงหรือถูกโจรกรรม นึกออกไหม 2 เว็บเทรดถูกแฮ็กโดยตรงเหมือนกรณีของ MT Gox เว็บเทรดมันโดนแฮ็กโดนเจาะเงินคุณก็ถูกขโมยออกไปด้วย 3 เว็บเทรดถูกโจมตีด้วย DDoS หรือ 51% Attack เดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังเฮ้ยคริปโตนัทโม้หรือเปล่ามันโนหรือเปล่ามาหลอกให้กลัวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูหลักฐาน นะครับ ข้อที่ 4 เว็บเทรดทำผิดกฎหมาย CEO ถูกจับ เมื่อเร็วๆนี้เป็นข่าวดังครับ เว็บเทรดต่างประเทศ CEO ถูกจับต้องลงจากตำแหน่งเดี๋ยวมาพูดถึงกัน 5 เจ้าของเว็บเทรดถือ private key ผมบอกให้เลยนะทุกคนที่เก็บเหรียญไว้บนเว็บเทรดตอนนี้คุณไม่ใช่เจ้าของเงินที่แท้จริง เจ้าของเว็บเทรดต่างหากเป็นคนที่เป็นเจ้าของเงินอย่างแท้จริง ทำไม เว็บเทรดต่างประเทศอยากจะ maintenance อยากจะอัปเดตเราเป็นเจ้าของเงินทำไมเราเข้าไม่ได้อะ ก็เราไม่มี private key ไง ก็เขาอัปเดตระบบเราก็เข้าไม่ได้ ไม่ใช่เงินของเรา ถ้ามองกันจริงๆนะ พูดกันแบบเหตุผลจริงๆมันไม่ใช่เงินของเรา ก็มันยังอยู่บนเว็บเทรดเขาเป็นคนถือ private key ในข้อที่ 5 นี่คือความเสี่ยงในการฝากไว้บน Exchange หรือเว็บเทรดก่อนที่ผมจะอธิบายความเสี่ยงทั้ง 5 นะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่า Bitcoin ไม่เคยโดนแฮ็กบน Blockchain ปัจจุบันยังไม่มีใครแฮ็ก Blockchain ได้คุณจำไว้เลยนะถ้าวันนี้มีคนบอกเฮ้ย มีคนเนี่ยฝรั่งคนนี้เก่งมากแฮ็ก Blockchain ได้ ไปไกลๆเลย <laughs> บอกมันไปไกลๆเลยเพ้อเจ้อแล้วมันจะไม่มีใครสามารถทำได้ต้องควอนตัมคอมพิวเตอร์เท่านั้น นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า สามารถที่จะเจาะได้จริงๆหรือเปล่าถ้าใช้ควอนตัมก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ นะครับแต่ปัจจุบัน Bitcoin ยังไม่เคยโดนแฮ็กไอ้ที่โดนแฮ็กมันคือบัญชีเทรดของคุณ นะและต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงข้อที่ 1 ก่อนเลยบัญชีเทรดถูกแฮ็ก โดยตรงนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่หาข้อมูลเนี่ยเยอะมากว่าเฮ้ยในไทยเนี่ยมันมีคนที่โดนแฮ็กไหมผมก็ได้ไปเจอกระทู้หนึ่งนะครับอยู่ในพันทิปที่เขียนขึ้นมา ที่บอกทำนองว่าเฮ้ยเงินของเขาเนี่ยนะครับบัญชีเทรดเขาถูกแฮ็กไปนะครับสูญเงินไป 800,000 บาท 800,000 นะครับใครที่เคยอ่านกระทู้นี้เนี่ย ID ถูกแฮ็กเนี่ย ผมไปอ่านรายละเอียดเนี่ยเขาไม่ได้โพสต์แบบลอยๆนะแต่เขามีหลักฐานด้วยนะ ว่าเนี่ยมันโดนออกไปแบบนี้เนี่ย transaction แบบนี้เขามีหลักฐานด้วย นะครับผมก็อ่านมาเรื่อยเฮ้ย มันทำให้ผมได้รู้ว่าเฮ้ยถ้ากรณีที่เว็บเทรดมันถูกแฮ็กอะ Exchange จะไม่รับผิดชอบนะครับ มันมีกฎหมายอยู่นะมันเขียนอยู่ ประมาณว่าเขียนทำนองนี้ว่าถ้าบัญชีเทรดของคุณถูกเจาะโดยคุณประมาทหรือเลินเล่อ Exchange จะไม่ขอมีส่วนรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณเก็บไว้บน Exchange แล้วบัญชีเทรดคุณถูกแฮ็ก คุณเอาผิด Exchange ไม่ได้ Exchange ไม่สามารถหาเงินมาคืนคุณได้ มันเป็นความผิดของคุณไม่ใช่เว็บเทรดแต่ถ้าเว็บเทรดถูกเจาะอย่าง MT Gox อันนั้น MT Gox ผิด คุณสามารถฟ้องดำเนินคดีกับเขาได้แต่ถ้าบัญชีคุณถูกเจาะเอง ต่อให้คุณมี100 ล้านคุณก็ฟ้องร้องเว็บเทรดไม่ได้ มันเป็นความประมาทหรือเลินเล่อของคุณ นี่คือข้อกฎหมาย นะ พูดให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับนี่คือหลักฐานของบุคคลท่านนี้นะครับที่เขียนบอกว่าเฮ้ยบัญชีผมเนี่ยโดนโอนเหรียญออกไปผมเอาหลักฐานให้ทุกคนได้ดูเพราะผมไปอ่าน นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาวงมาให้ชัดเจนว่าเนี่ยคือ transaction ที่โดนออกโดนแฮ็ก ID นะไม่ได้แฮ็กเว็บเทรดแล้วก็ โอนออกไปพอไปเรียกร้องจากเว็บเทรดเขาก็ตอบมาแบบผมเนี่ยบอกว่ามันเป็นความผิดของคุณไม่ใช่ความผิดของ Exchange ก็ยังไงก็จบ ถ้าเต็มที่ก็แค่ขอหลักฐานไปจริงหรือเปล่า มันโดนแฮ็กจากที่ไหนกว่าตำรวจจะสืบ เงินคุณไม่มีทางได้คืนนะถ้าโดนแฮ็กพูดง่ายๆมันไม่เหมือนกับบัญชีธนาคารในประเทศไทยนะครับ ที่โดนเจาะเงินหายโอนผิดบัญชีอายัดฟ้องร้องดำเนินคดีได้ตามจับตัวคนกดได้ไม่มีนะ Bitcoin ไม่มีแบบนั้นนะ ถ้าโดนแฮ็กขโมยถอนเหรียญออกไปคือจบเลยคุณไม่รู้ว่ามันถอนไปหาบัญชีนั้นเป็นบัญชีใคร โน้ตนะครับ ทำไมถึงต้องตั้งค่าบัญชีเทรดให้ปลอดภัยทำไมต้องเปิดใช้งาน 2FA หรือ Anti Phishing Code ก็เพราะว่าคุณอาจจะสูญเสียเงินทั้งหมดนั่นเองนะครับจากบัญชีเทรดของคุณ ที่มันถูกแฮ็กเวลาผมสอนลูกศิษย์นะครับในคลาสเนี่ยทุกคลาสที่เปิดผมก็จะย้ำเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยหรือ Security เสมอว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเปิดบัญชีเทรด เปิดใช้งานทุกฟังก์ชัน มันมีฟังก์ชันอะไร Anti Phishing เปิดให้หมดบางคนบอกโอ้โหจะไปเปิดทำไมยุ่งยากวุ่นวาย พอถึงวันที่เงินคุณหายไปคุณจะรู้และเข้าใจว่าไอ้ความที่ผมบอกว่าให้เปิดเนี่ยแล้วคุณมองว่ามันวุ่นวาย มันโคตรจะสำคัญ นะครับ อย่ารอให้มันหายไปเงินมันพอร์ตมาศูนย์แล้วค่อยมาแก้ไขทีหลังมันไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแก้ไขหรือป้องกันมันก่อนที่มันจะเกิด นะต่อมาในข้อ2ข้อ1พูดไปแล้ว ข้อ2เว็บเทรดโดนแฮ็กโดยตรง นะครับหลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามใช่ไหมว่าเฮ้ยข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้น เพิ่งเกิดหรือเปล่าหรือมีแค่ MTGOX ที่เดียวที่โดนแฮ็ก ดูข้อมูลต่อไปนี้ให้ดีนี่คือข้อมูลและสถิติ นะครับ5อันดับการแฮ็กคริปโตที่มีปริมาณมากที่สุดในโลก Coincheck โดนไป500ล้านดอลลาร์ ดูนะ นี่คือกราฟจริงนะสถิติจริงนะผมเอามาเนี่ย นะครับแล้วก็ MT Gox ติดอันดับ2โดนไป360ล้านดอลลาร์ Bitgel นะครับ170ล้าน Bitfinex 65ล้าน นี่คือ Exchange อันดับต้นๆของโลกนะครับ Bitfinex ยังโดน แล้วเว็บ อื่นอีกหนึ่งเว็บก็โดน นะครับเนี่ยติดโผเนี่ยคือการแฮ็กครั้งยิ่งใหญ่ที่มีปริมาณมากที่สุดในโลก สถิติเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะมองว่าเฮ้ยเก็บไว้บนเว็บเทรดเนี่ยมันปลอดภัยนี่เหรอปลอดภัยผมไปมองเฮ้ยสถิติมันโอ้โหโมโหลานขนาดนี้เลย ปลอดภัยคำว่าปลอดภัยของเราอยู่ตรงไหน ปลอดภัยของเราอยู่ตรงไหน เยอะไหม โดนเจาะระบบเนี่ยเยอะไหม บางคนบอกเฮ้ยข้อมูลเนี้ยมันเก่าเปล่านะครับขอข้อมูลใหม่วันนี้หน่อยได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู <laughs> มี นะครับอย่างล่าสุด Binance เว็บเทรดที่ผมใช้งานเองนี่แหละนะครับแล้วก็ใช้สอนลูกศิษย์เนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับยังเคยโดนแฮ็กมาแล้วเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมปี 2019 Binance ถูกแฮ็กสูญเสีย Bitcoin ไปถึง 7,000 BTC นะครับ แต่โชคดีที่ทางเว็บเนี่ยทำประกัน จึงสามารถหาเงินมาชดเชยได้ และถ้าเว็บเทรดที่คุณไปเทรดอ่ะ มันไม่มีประกัน คุณลองคิดดูเงินคุณโดนโจรกรรมไปอ่ะ Binance นี่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะเว้ยยังโดนอ่ะ คุณคิดดูแล้วเว็บเทรดอื่นเนี่ย2 3 4เนี่ยไม่ต้องพูดถึง มันไม่โดนวันนี้วันหน้ามันก็โดน คุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือคนที่เป็นคนเทรด เราจะเทรดยังไงให้มันปลอดภัยเก็บเหรียญยังไงให้เราปลอดภัย นี่ผมเอาหลักฐานมาเปิดเลย นะครับ ก็มันโดนมาจริงๆเนี่ยมันมีข้อมูลจริงๆ7,000 BTC แล้ววันนี้คุณจะไว้ใจ Exchange ไหนได้ ไม่ได้ให้ทุกคนกลัวนะแต่คือไลฟ์เนี้ยตั้งใจทุกคนตระหนักแล้วก็เริ่มจริงจังกับวิธีการเก็บสักที คุณจะมี 10,000 50,000 มันก็เงินปะแล้วถ้ามันหายไปอ่ะ มันหายไปหมดเลยนะมันไม่ได้หายทีละ100 200นะครับมันหายทีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น คำถามที่ผมอยากจะตั้งคำถามถามทุกคนคือทุกวันนี้เราสามารถไว้ใจเว็บเทรด ได้จริงๆหรอ ตอบตัวเอง หรืออย่าง MT Gox ที่ช่วงปลายปี 2013 Bitcoin ถูกขโมยไปจำนวน 590,000 BTC คุณรู้ไหมว่ากรณีนี้เนี่ยกว่าคดีจะจบลงเนี่ย ได้เงินคืนเนี่ย ใช้เวลานานหลายปีมากผมบอกเลย นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการคืนเงิน เต็มจำนวนให้กับผู้เสียหายเลยนะมันผ่านมากี่ปีแล้วตั้งแต่ปี 2013 อ่ะกี่ปีแล้ว ยังเป็นคดีความอยู่เลยแล้วทั้งเงินก้อนนั้นที่ศาลยึดไปมันเป็นเงินของคุณนะ มันเป็นเงินของคุณคุณจะทำยังไงอย่างกรณี MT Gox ศาลสั่งฟ้องยึดทรัพย์ ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน BTC ในนั้นไม่สามารถโอนคืนลูกค้าได้ ต้องยึดไว้ก่อน ถูกขโมยจริงเปล่าตรวจสอบก่อนแล้วตั้งแต่ปี 2013 มาถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ยังตรวจสอบไม่เสร็จ ศาลยังเดินเรื่องไม่เสร็จ แล้วถ้าวันนี้เงินที่ฝากไว้มันเป็นเงินของคุณน่ะเป็นเงินที่คุณทำมาหากินเป็นอาชีพอ่ะ ทำไงอ่ะตายดิครับ ตายไหม ตายเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้ก็มันเป็นคำสั่งศาล ศาลยึดไปไว้ต้องรอให้คดีจบถึงจะคืนได้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืนเห็นไหมมีคนออกมาเรียกร้องเห็นไหม ใช้เวลานานหลายปี นะครับแล้วถ้าเป็นคุณเป็นคนหนึ่งในนั้นอ่ะเป็นของคุณอ่ะคุณจะทำไง คุณจะทำยังไง เครียดไหมเครียด เพราะฉะนั้น เว็บเทรดนะครับ จะเป็นสถานที่ที่คุณตั้งใจจะเก็บสินทรัพย์ในระยะยาวจริงๆเลย ผมถามทุกคนตรงนี้เลย ตอนนี้มีใครวางแผนที่จะออม BTC บ้างใครตั้งใจที่จะเก็บออม BTC พิมพ์คำว่าออม BTC ลงมาหน่อย ออม BTC มีไหม แล้วถ้าคุณตั้งใจจะออมอ่ะ คุณจะไปออมที่ไหนอ่ะคุณจะไปออมไว้บนเว็บเทรด5 ปี 10 ปีเหรอ แล้วคุณไม่รู้เลยว่าวันดีคืนดีมันจะโดนเจาะ โดนแฮ็ก เนี่ยขนาด Binance เป็นเบอร์หนึ่งยังโดนอ่ะ 7,000 BTC อ่ะ ถูกปะ แล้วเว็บอันดับ2อันดับ3คุณคิดว่ามันจะรอดเหรอ อ่ะคุณดูดิสถิติเนี่ย Bitfinex ยังโดนเนี่ย Bitfinex ยังโดนอ่ะ นะครับเป็นเว็บเทรดที่มีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงแล้วนะ Bitfinex เนี่ย ยังโดนเลย แล้วคุณจะไว้ใจ Exchange ได้ไง แบบนี้อันนี้ไม่ได้มาโจมตี Exchange นะเพราะว่าข้อมูลที่ผมว่าบอกผมก็ใช้งานอยู่ผมก็เทรดอยู่แต่ผมรู้วิธีการเก็บที่มันถูกต้องไง เก็บยังไงให้ปลอดภัยผมก็สอนและย้ำลูกศิษย์เสมอว่าเฮ้ยจะเก็บ Bitcoin เนี่ยต้องหาวิธีการเก็บให้มันปลอดภัยนะ แล้วถ้าคุณเก็บไว้บนเว็บเทรดคุณลองคิดดูนะ คุณวาดฝันว่าเฮ้ยคุณอยากจะออกมาเป็นเทรดเดอร์อาชีพโอ้โหนอนจินตนาการ ปั้นพอร์ตไปถึง 500,000 900,000 เปี้ยงโดนเจาะเว็บเทรดโดนแฮ็กขโมยเหมือน MT ก็หมดเลยนะ งอกเลยงานงอกเลยนะ เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บเนี่ยผมแสวงหามาตลอดหลายปีจนค้นพบความลับเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้แน่นอนอดใจรออีกนิดนึงเนี่ยหลายคนพิมพ์คำว่าออม BTC มาเต็มเลย นะ คนที่คิดกำลังจะออม BTC นะคุณดูไลฟ์นี้จบคุณจะค้นพบเลยว่าวิธีการออมที่ดีที่สุดที่ผมเนี่ยแนะนำให้ทุกคนได้ใช้มันคือวิธีไหนไปดูกันต่อ นะครับลองคิดดูนะครับถ้าเหรียญที่คริปโตเนี่ยอันนี้ผมพูดไปแล้ว มันไม่มีประกันทำยังไง นะครับคุณคิดว่าสินทรัพย์คุณจะได้กลับคืนมาไหมอ่ะ ถ้าวันนั้น Binance มันไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วมันไม่ได้มีประกันแต่มันเป็นเว็บเทรดที่อยู่อันดับท้ายๆแต่คุณทะลึ่งไปเทรด แล้วมันโดนแฮ็กไป 7,000 BTC คุณคิดว่าเขาจะมีปัญญามาจ่ายคุณไหมคุณจะไปฟ้องร้องเหรอประเทศจีนที่ไหนสิงคโปร์ ที่ตั้ง Binance ทุกวันนี้ ฐานที่ตั้งจริงๆเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยนะ รู้หรือเปล่าบางคนบอกสิงคโปร์ มีสาขาสหรัฐเฮ้ยอยู่จีนหรือเปล่า ยังเป็นที่ถกเถียงกันเลยนะว่าสำนักงานใหญ่ Binance อยู่ไหน เพราะอะไรรู้ป่ะนะครับ เว็บเทรดพวกนี้เขาไม่อยากจะเปิดเผยที่ตั้งจริงเพราะมันเสี่ยงต่อการถูกโจมตี ถ้าทำตัวเป็นไร้ศูนย์กลางเหมือน Bitcoin ได้มันก็จะดีมาก คือไม่รู้อ่ะ ทำไมมันถึงได้มีเว็บเทรดที่เป็น DEX ออกมา Decentralized Exchange คืออะไรรู้ป่ะคือมันไม่ต้องมีตัวกลางไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์มันทำงานบน Blockchain และ Blockchain มันถูกโจมตีไม่ได้ มันเลยมีที่มาว่าทำไม Exchange เริ่มพัฒนาเป็น Decentralized Exchange โดยที่ไม่ต้องมี คนคอยควบคุมหรือศูนย์กลาง เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนโจมตี DDoS 51% Attack หรือจากคู่แข่ง อันนี้ข้อมูลลึกเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโน้ตนี่คือภัยร้ายที่สุด ที่นักลงทุนหรือเทรดเดอร์จะมองข้ามไม่ได้เพราะเงินทุนทั้งหมดของคุณจะกลายเป็นศูนย์ทันที นะครับ หากเว็บเทรดที่คุณเลือกใช้ไม่ได้มาตรฐาน และไม่มีประกัน ที่สำคัญไร้ซึ่งความรับผิดชอบ มันมีนะเว็บเทรดต่างประเทศที่ผมเคยไปใช้แม่งนึกจะปิดตัวลงก็ปิดเลย ไอ้เว็บเทรด no name คือแบบมันมี name มันมีชื่อแหละแต่แบบไม่ได้ดังมากแต่มันมีบางเหรียญที่ถูก list แต่เราต้องการจะไปเทรดเหรียญนั้น เอาเหรียญนั้นไปขายอย่างเงี้ย พอเข้าไปปุ๊บแม่งปิดตัวเข้าไปปุ๊บล็อกเหรียญ ถอนเหรียญออกไม่ได้ อ้างบ้าง wallet maintenance คำถามคือใครเป็นเจ้าของเงินเราเป็นเจ้าของเงินเอาแต่ wallet maintenance ทำไมกูเข้ากระเป๋ากูไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เงินเราดิถูกป่ะอันนี้ผมก็พูดกับเพื่อนถูกป่ะมึงไปฝากไว้บนเว็บเทรด ทำไมมัน maintenance มึงเข้าเว็บเทรดไม่ได้ มึงถอนเงินมึงไม่ได้ แล้วถ้าตอนมัน maintenance มึงต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ลูกมึงอะ นั่นเงินมึงนะเว้ย ผมก็ถามอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกเออว่ะกูไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้ถ้าในอนาคตนะคริปโตแม่งสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ แต่เงินกูอยู่บนเว็บเทรดเงี้ย แล้ววันนั้นน่ะ maintenance แม่ง12ชั่วโมงอ่ะอย่างเว็บเทรด อะไร OKEX นึกจะปิด maintenance 12ชั่วโมงยาวเลย ให้ลูกค้าอะไรนะที่ใช้ True หรืออะไรสักอย่าง เข้าไม่ได้เอาคนนึกจะทำก็ทำอ่ะ เอาเงินของฉันอยู่ในนั้นนะถ้าจะถอนไปให้ลูกให้เมีย ให้แม่ โอนไม่ได้แล้วเงินของใครเงินของเราถูกไหมเห็นภาพไหม มันไม่ใช่เงินของเราอย่างแท้จริง ผมต้องพูดอย่างนั้นแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะฝากไว้ที่ไหนก็คิดให้ดีนะครับต่อมาในข้อที่3นะครับเว็บเทรดถูกโจมตีนะครับด้วย DDoS หรือ 51% Attack ผมต้องบอกว่า ในข้อที่3เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับ Bitfinex มาแล้วนะครับในวันที่28 กุมภาพันธ์นะครับปี 2020 Bitfinex ถูกโจมตี 1 ชั่วโมง มากกว่า 1 ชั่วโมงนะทำให้ระบบเนี่ยหรือกระดานเทรดเนี่ยการซื้อขายเหรียญเนี่ยหยุดชะงัก แล้วคุณลองคิดดูนะถ้าสถานะตอนนั้นที่คุณเปิดอยู่เนี่ยเปิด short 100x แล้วมันโดน DDoS ตูมเข้ามา เป็นไง maintenance แล้วไง ตาย ล้างพอร์ตนะครับช่วงที่จังหวะมันโดนโจมตีเนี่ย DDoS เนี่ย หรือ 51% attack โจมตีเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนมันคืออะไรไอ้ DDoS เนี่ยกับ 51% attack มันเป็นการโจมตีบนเครือข่าย นะครับหรือ network ไอ้ 51% attack เนี่ยก็จะมีกลุ่มองค์กรกลุ่มหนึ่งนะครับต้องการควบคุม node หรือต้องการแบบเหมือนในสภาต้องการมีสสมากกว่า แล้วจะได้คุมอำนาจ <laughs> โยนเข้าไปการเมืองได้ไงเดี๋ยว โดนดราม่าไม่เอา นะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้น นึกออกไหมไอ้ 51% attack คือมันจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ต้องการมีอำนาจ เหนือ community อื่นๆ เพื่อที่จะต้องการควบคุมเหรียญนั้นๆมันก็เลยพยายามจะหาวิธีโจมตีเช่น 51% attack เพื่อต้องการเข้าไปควบคุม แล้วก็ DDoS เนี่ยก็คือการโจมตีบนเครือข่ายหรือโจมตี network ให้มันล่มให้เว็บเทรดมันใช้ไม่ได้ ทำไมต้อง DDoS ก็เฮ้ยลูกค้ามึงเยอะเหรอ จ้างแฮกเกอร์เลยโจมตีอันนี้มันเป็นสงครามธุรกิจ ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยก็พลอยรับความเสี่ยงไปด้วย ถูกไหมเราเป็นนักเทรดเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เว็บเนี้ยมันไป ขัดขาไอ้เว็บนั้นหรือเปล่า และไอ้เว็บเนี้ย ก็ไปจ้างแฮกเกอร์ให้มาโจมตี DDoS ไปจ้างเกาหลีเหนือ ให้มาโจมตีให้มาแฮก ขัดผลประโยชน์กันไง คือเราไม่รู้มันเป็นสงคราม ใต้โต๊ะหรือสงครามการเมืองรูปแบบหนึ่ง แต่หน้าที่เราอะ เราเทรดเราหาเงินเราทำกำไร แต่เราต้องซวยรับผลกระทบจากการโจมตีพวกนี้ไปด้วยเหรอ คิดดู นะครับหรืออย่างของ OKEX ในวันเดียวกันวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ที่ผ่านมา ปีนี้ เว็บ OKEX โดนโจมตีนะครับอย่างรุนแรงยิ่งกว่าครั้งแรกยิ่งกว่า Bitfinex นะครับ แล้วคุณคิดดูนะให้การโจมตีเหล่านี้นะครับถ้าคุณเทรด future หรือเทรด margin เนี่ยแล้วเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ระบบมัน เว็บมันล่มมันเกิดช่องโหว่ เหรียญคุณบัญชีคุณมันก็มีโอกาสที่เว็บไซต์เนี่ยจะเกิดช่องโหว่และก็ไม่ปลอดภัยและก็โดนโจรกรรม เกิดขึ้นได้เหมือนกัน เห็นไหมครับมันเชื่อมถึงกัน ผมเป็นหนึ่งคนนะที่ศึกษาอะไรก็จะศึกษาลึกอะนะครับเลยเป็นที่มาของไลฟ์นี้นะครับ มาเรียบเรียงนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเฮ้ยอดีตมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และปัจจุบันเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วหรือยังไอ้สิ่งที่ผมกังวล บางทีเนี่ยบอกทุกคนไปทุกคนก็ไม่ตระหนัก มันต้องมีหลักฐานให้ทุกคนดูแบบนี้มันโดนโจมตีเว็บเทรดไหนก็โดน แล้วคุณจะไว้ใจเว็บเทรดให้เก็บเงินของคุณต่อไป อีกเหรอ คิดเอา โน้ตนะครับไม่ว่าเว็บเทรดไหน เว็บเทรดอะไรก็ตามจะดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังมีช่องว่างหรือจุดอ่อนให้โจมตีได้อยู่ดีคุณจำไว้เลยตราบใดที่มันเชื่อมต่อกับ network ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่เชื่อมต่อกับ network คุณจำไว้เลย network ก็คืออินเทอร์เน็ตหรือว่าเครือข่าย ไร้สาย นะครับเมื่อใดก็ตามที่มันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต มันไม่ได้ออฟไลน์มันไม่มีความปลอดภัย นะครับมันก็ยังไม่มีความปลอดภัยอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเก็บไปบนเว็บเทรด เราก็ต้องคำนึงว่าเฮ้ย เราจะเก็บระยะสั้นระยะยาวระยะกลางขนาดไหน อันนี้เราก็ต้องตอบตัวเองให้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถไว้ใจ Exchange ได้เต็มร้อยอันนี้ไม่ได้มาโจมตี Exchange ไหนนะ <laughs> ต้องบอกหลายคนก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนจะบอกเฮ้ยมันมาโจมตี เว็บสีฟ้ามาโจมตีสีเหลืองสีเขียวเปล่านะครับผมเอาข้อมูลสถิติจริงๆมาให้ทุกคนได้ดูเพราะเป็นห่วงทุกคน นะทั้งลูกศิษย์ในคลาสแล้วคนที่อยู่หน้าเพจติดตามเพจจะได้มีข้อมูลที่ถูกต้อง ชอบกันไหม นะครับข้อมูลแบบนี้ลึกๆแบบนี้ชอบกันไหม ถ้าชอบขอหัวใจให้ผมหน่อย ขอคนละ1แชร์ได้ไหม <laughs> นะครับ ขออนุญาตพักหนึ่งนะแป๊บนึง คอแห้งมาก คุณจักรชัยบอกพูดถึง OKEX แล้วปวดหัวครับ เห็นไหมคือเราไม่มีสิทธิ์อ่ะคือมันนึกจะ maintenance มันอยากจะปิดมันอยากจะหยุดไม่ให้เราถอนมันก็ไม่ให้เราถอน แล้วก็มาบอกว่าปิดปรับปรุงระบบจริงๆเบื้องหลังอาจจะโดน DDoS โดน 51% attack โดนคู่แข่งโจมตีเราไม่รู้ไงหน้าที่เราคือเทรดกูเทรดหาเงินกูเทรดทำกำไร แต่มึงจะมีสงครามกันมึงจะไม่ถูกกันเว็บนี้เว็บนั้นอันนี้กูไม่รู้ พูดกันภาษาเพื่อนนะ กูไม่รู้หรอก มันจะโจมตีแต่ขออย่างเดียวอ่ะเวลามึงปิดปรับปรุงอย่านานได้ไหมใจกูเสีย <laughs> พูดกับเพื่อนแบบเนี้ยเวลาแม่งปิดปรับปรุงหรือ maintenance ที แม่งปิดโคตรนาน12ชั่วโมงเลยโอ้โห บางเว็บ24ชั่วโมง โอ้โหใจหายดิครับฝากไว้หลายแสนหลายล้านใจหายไหมหาย เพราะฉะนั้นผมเป็นหนึ่งคนที่ ไม่เคยเก็บเงินเยอะๆไว้บนเว็บเทรด ตั้งแต่ผมรู้แล้วค้นพบความลับว่าผมเก็บยังไงถึงปลอดภัย ผมไม่เคยเก็บไว้บนเว็บเทรดอีกเลย นะ ต่อมานะครับในข้อที่4หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเว็บเทรดเนี่ยนะจะทำผิดกฎหมาย CEO เนี่ยนะจะถูกจับ ไปดู เว็บเทรดทำผิดกฎหมาย CEO ถูกจับล่าสุด BitMEX CEO ถูกจับ เว็บเทรด เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ CEO แม่งโดนจับซะเองคุณคิดดูดิแล้วคุณจะไปไว้ใจ Exchange ได้เหรอ คุณไม่รู้เลยว่า CEO แม่งทำอาชีพอะไรฟอกเงินหรือเปล่า BitMEX โดนจับครับ ละเมิดบัญญัติความลับของธนาคาร สมรู้ร่วมคิดในการฟอกเงิน แต่ในกรณีของ BitMEX เนี่ยโชคยังดี ที่ไอ้หมอนี่เนี่ยเจ้าของ CEO BitMEX เนี่ยมันลงจากตำแหน่งแล้วคนอื่นขึ้นแทน มันไม่ได้โดนเหมือนไอ้ MT Gox ที่ศาลสั่งยึด ทรัพย์ทั้งหมด แล้วรอ คดีคลี่คลายแต่ไอเนี่ยโดนแค่แบบคนเดียว รับคนเดียวประมาณนั้นแล้วก็เดินลงจากตำแหน่ง นะครับเห็นไหม ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าโดนอย่าง MT Gox เป็นไงเงินทั้งหมด จะโดนยึดไว้ด้วย เห็นไหม นี่คือความเสี่ยงในข้อที่4บางคนบอกเฮ้ย เป็นเจ้าของเนี่ย จะโดนจับได้ไงนี่ไงหลักฐานคือความเสี่ยง ล่าสุด โดนจับ โดนดำเนินคดี หรืออย่างไอ้หมอนี่มาร์ค คาเพเลส เจ้าของเว็บไซต์ mtgox.com กรณีของมาร์กเนี่ยมันโชคร้าย นะครับ คือต้องบอกว่า มีคำสั่งยึดทรัพย์เลยนะ ยึดทรัพย์สินทั้งหมดของมาร์กเนี่ยเพื่อที่จะต้องหา 150,000 BTC มาคืนผู้เสียหายนะครับคือมันมีโดน Hack ไปนะครับแล้วมันก็ยังมีเงินเหลืออยู่จำนวนนึงนะครับแล้วเงินที่มันจะไอตัวมาร์กเนี่ยต้องหามาคืนอีกเนี่ยประมาณ150,000 BTC นะครับประมาณนี้ เงินที่นักลงทุนลงทุนไปเนี่ยก็จะถูกยึดไว้นะครับถ้าเป็นในกรณีของไอ้มาร์กนะ จนกว่าจะมีคำตัดสินของศาล นะเนี่ยถ้าโดนแบบนี้ก็จุกไปนะครับใครฝากเงินไว้ BitMEX ถ้า CEO มันโดนแบบไอ้มาร์กนี่ก็เจ็บไป นะครับพอ CEO โดนจับปุ๊บเงินแม่งถูกถอนเนี่ยออกจาก ต้องขออภัยนะพูดแม่งคือแบบ เราคิดว่าเราเป็นเพื่อนคุยกันแล้วกันคือเงินมันถูกถอนออกจากเว็บเทรดแล้วมันก็ทำให้ เว็บ BitMEX เนี่ยนะครับ volume ในการเทรด Bitcoin ลดลงราคา Bitcoin ก็เลยโดน dump ลงมา ก็มีส่วนเหมือนกันเพราะเว็บเทรด BitMEX เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดที่มี volume การเทรด Bitcoin ค่อนข้างสูงเลย นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมเชื่อว่าหลายคน ไม่ถ้าไปอ่านตามเว็บแบบไม่สามารถเรียบเรียงต่อเนื่องกันได้ขนาดนี้ นะครับนี่ผมเอามาเรียบเรียงต่อเนื่องให้เป็นตอนๆให้ทุกคนได้แบบเห็นภาพว่าเฮ้ยเราไว้ใจ Exchange ไม่ได้ว่ะ มันเรื่องจริง ขนาด CEO ไม่ยังโดนจับได้อะคิดดูดิ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ นะครับคุณถึงต้องเก็บ Bitcoin หรือเหรียญคริปโตอื่นๆเนี่ยไว้กับตัวให้ปลอดภัย และเป็นเงินของคุณอย่างแท้จริง เงินของคุณอย่างแท้จริงคือเงินที่คุณเป็นคนเก็บ ไว้กับตัวแล้วเป็นคนถือ private key เดี๋ยวช่วงท้ายจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร นะครับต่อมาในข้อที่5เจ้าของเว็บถือ private key คำถามคือเฮ้ยมันเป็นยังไงว่าเจ้าของเว็บถือ private key ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ผมจะอธิบายให้ฟัง ปกติเนี่ยนะครับกระเป๋าที่เราใช้งานเนี่ย1 ถึง 5เราไม่ใช่เจ้าของกระเป๋าเลยสักใบเดียว private key ของกระเป๋าที่1 2 3 4 5เราไม่ได้เป็นคนเก็บ เจ้าของเว็บเทรดเป็นคนเก็บ private key ทั้งหมด ซึ่งต่อให้คุณ นะครับ เปิดใช้งานทุกระบบฟังก์ชัน เปิดหมดเลยนะเนี่ย มันก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี นะครับเพราะอะไรเพราะ Exchange มีสิทธิ์เข้าถึงกระเป๋าของคุณ ทั้งหมด ถ้าคิดจะทำจริงๆ ต้องบอกว่าถ้าคิดจะทำจริงๆเขามีสิทธิ์เข้าถึงกระเป๋าเงินของคุณ โน้ตนะครับจดกันไป นะเทคนิคการเก็บ Bitcoin เนี่ย หรือเหรียญคริปโตอื่นให้ปลอดภัยจำไว้เลยนะครับและเป็นเงินของคุณอย่างแท้จริงมันมีวิธีเดียว คุณต้องเป็นคนถือกุญแจส่วนตัว ที่ชื่อว่า private key นี่ตรงนี้ ผมย้ำตัวใหญ่ไว้นี่เห็นไหมคุณต้องถือกุญแจส่วนตัวที่ชื่อว่า private key เท่านั้น เงินนั้นถึงจะเป็นของคุณและปลอดภัยอย่างแท้จริง ถ้าคุณไม่ใช่คนถือกุญแจดอกนี้เงินและเหรียญเหล่านั้นมันไม่ใช่เงินของคุณ จะเป็นคนซื้อมาหรือว่าจะเป็นคนขายไปแล้วก็ตาม เงินนั้นก็ยังไม่ใช่ของคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนถือกุญแจส่วนตัว private key และนี่ก็คือ5ความเสี่ยงนะครับ ในการฝากไว้บน Exchange แคปหน้าจอกันไป นะครับเป็นยังไงชอบไหมข้อมูลนี้ ถ้าชอบขอหัวใจรัวๆเลยปุ้ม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 เข้ามาเลย เป็นยังไงชอบกันไหมผมคิดว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับแล้วผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าวันนี้เราไม่รู้จักวิธีการรักษา หรือว่าการเอาตัวรอดในสังคม ไซเบอร์แล้วกันเนาะ ที่มันเชื่อมต่อกับออนไลน์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือ ข้อมูลต่างๆส่วนตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเราไม่รู้วิธีป้องกันมันเนี่ย วันหนึ่งเราอาจจะตกเป็นแพะ แพะในที่นี้คืออะไร มันมีนะที่แบบว่า คนที่ ตกเป็นแพะเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่เคยทำผิดแต่มันมีคนที่ขโมยบัตรประชาชนไปปลอมแล้วก็ไปกระทำความผิดอย่างเงี้ยอยู่ๆก็โดนไอ้คนที่ไม่เคยทำก็โดนจับ มันมีนะ มันก็เป็นความผิดอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่เคยทำผิดแต่ข้อมูลเราที่รั่วไหลออกไป มิจฉาชีพมันเอาไปทำผิดเราก็อาจจะกลายเป็นคนผิดได้เหมือนกัน